สำหรับเรื่องราวที่เราจะล้วงลึกในวันนี้นั่นก็คือเรื่องนี้ค่ะ ต้นสังกัดแถลงหลังมุนบินนะคะจาก ASTRO นะคะเสียชีวิตค่ะเรียกได้ว่าเป็นข่าวช็อกวงการเพลงนะคะ เคป๊อป ที่เรียกได้ว่าตกอกตกใจมากๆหลังจากมุนบินนะคะสมาชิกวง ASTRO นะคะได้เสียชีวิตไปอย่างกระทันหันด้วยวัย ยี่สิบห้า ปีที่บ้านพักค่ะ ส่วนตัวในย่านกังนัมนี่คือบ้านของเขาเองนะคะกรุงโซลค่ะเมื่อช่วงเช้าประมาณเมื่อช่วงประมาณสองทุ่มนะคะตามเวลาท้องถิ่นเกาหลีค่ะของวันที่ สิบเก้า เมษายนค่ะขณะนี้นะคะทางเรากำลังหารือเรื่องเอ่อของการจากไปครั้งนี้จากต้นสังกัดได้แจ้งไปนะคะเพื่อสืบที่มาที่ไปของการเสียชีวิตครั้งนี้ของมุนบินค่ะระบุเลยว่าก่อนอื่นนะคะทางเราเสียใจที่ต้องแจ้งข่าวเศร้าและสะเทือนใจนี้เมื่อวันที่ สิบเก้า มุนบินสมาชิก ASTRO ค่ะได้จากเราไปอย่างกระทันหันกลายเป็นไปเป็นดวงดาวบนท้องฟ้าแม้ว่าจะเทียบไม่ได้กับความโศกเศร้าของครอบครัวผู้สูญเสียที่ต้องสูญเสียลูกชายและพี่น้องอันเป็นที่รักของพวกเขาแต่สมาชิกวง ASTRO ที่อยู่กับเรามานานตลอดจนศิลปินและผู้บริหารนะคะแฟนตาจิโอนั่นคือค่ายนะคะของเราต่างก็เสียใจและอาลัยต่อการจากไปนะคะของมุนบินค่ะและสำคัญกว่านั้นคือตกใจและเสียใจมากหัวใจของเราเจ็บปวดอย่างยิ่งที่ต้องมาแจ้งข่าวกระทันหันนี้ให้กับแฟนๆที่สนับสนุนมุนบินและส่งความรักความปรารถนาดีให้กับเขามาโดยตลอดและเราใจสลายยิ่งขึ้นไปอีกเพราะเรารู้ว่าผู้วายชนรักและคิดถึงแฟนเพลงของเขามากกว่าใครๆเราขอให้คุณละเว้นจากการรายงานที่เป็นการคาดเดาและมุ่งร้ายเพื่อให้ครอบครัวผู้เสียชีวิตซึ่งเสียใจอยู่อย่างที่สุดจากข่าวเศร้าอย่างกระทันหันสามารถระลึกถึงและไว้อาลัยผู้เสียชีวิตด้วยความเคารพตามความประสงค์ของครอบครัวที่เป็นผู้สูญเสียพิธีศพนะคะจะจัดขึ้นเป็นการภายในค่ะโดยมีครอบครัวเพื่อนและเพื่อนร่วมงานที่สามารถเข้าร่วมเคารพศพได้เท่านั้นนะคะทางเราก็ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปครั้งนี้อย่างกระทันหันของมุนบินด้วยนะคะส่วนล่าสุดนะคะ มีแฟนคลับหลายๆคนก็ส่งกำลังใจผ่านโซเชียลไปถึงมุนบินด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเพื่อนร่วมวงนะคะก็มีการไว้อาลัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าไม่ได้ตั้งตัวและรวมถึงตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชาวไทยพี่น้องชาวไทยรวมถึงด้อมแล้วก็แฟนคลับก็ตกใจมากๆเพราะว่าเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมาหรือสองเดือนเนี่ยค่ะเขาเพิ่งมาที่เมืองไทยนะคะหลายคนก็ตกใจมากๆกับเหตุการณ์เกิดขึ้นไม่ได้ตั้งตัวแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปครั้งนี้ของมุนบินด้วยนะคะ